สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าสวยๆครับ วันนี้พาพี่น้องมาซิดเบ็ดปลาเข็งน้อยครับ มาลองเบิ่ง หมานบ่หมานครับ อันนี้เป็นสีบางๆพี่น้อง จะหย่อนเบ็ดลงได้อยู่ครับ หาอยู่หากินไป มาลุ้นกันนะพี่น้องเด้อ หลังแรก เนี่ยแหละครับ บีบใส่พอดีพอดีอ่ะพี่น้อง พอดีคำครับ ไข่มดแดง แดดแดดพี่น้องเอ้ยครับ มาลุ้นกัน มีปลาเข็งน้อยกินบ่ แล้วพี่น้อง นี่ <laughs> ตัวแรกครับ <laughs> มันมาแล้ว โอ้ย ตัวปลาเข็งน้อยพี่น้อง นี่ <laughs> เอาแล้ว ตัวหนึ่งแล้วครับ เบิ่งเหยื่อสองอันนี้พี่น้อง มันนี่บ้าน มันจังน้อยอยู่ บ้านจังน้อยกันครับ บ้านพวกมันมีกินจังน้อยกัน ลุ้นเหยื่อสองพี่น้อง เหยื่อสองครับ คือเก่าล่ะ นี่พอประมาณครับ พี่น้องครับ ซิดไปซิดมาแดดก็ฮ้อน พี่น้องเอ้ยครับ หาฮ่มกันพี่น้องมาเนี่ย ครับ ฮ่มกันครับ ไปเบิ่งมื้อนี้เฮาสิหมานบ่ ไป เข้าฮ่มกันครับ หอมมาเข้าฮ่มกันพี่น้อง ฮ้อนซะเหลือเกินครับ ลองลอยนี่กลางน้ำมันครับ ลุ้นมันกันเด็ก คือบ่มื้อเนี่ย มันสิได้ตัวนั้น ไป ลุ้นไปเรื่อยครับ เอาสิหมานบ่ เอาพี่น้องลุ้นกันไปเรื่อยครับ วิถีชีวิตหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ได้คันเบ็ดคันนี้ โอ้ ไป โอ้ย ปลาหยังวะ ปลาเข็งไงติ จะว่าน้ำขาดจะเบาพี่น้อง เอาไหมเอาไหมเอาไหม ปลาหยังวะปลาเข็งไงติพี่น้อง ถึงกับว่าขึ้นครับของหยาก่อน เอา มันตรงได้แล้วครับ เอาถ้อยขึ้นจะตื่นหน่อยไปสิ อีกแล้วพี่น้องโอ้ย สุดยอดครับ นี่ สองแต้มเลยพี่น้องสองแต้มแล้ว เดี๋ยวเอาหญ้าสองสามเส้นออกกันครับ พี่น้อง ขอบคุณของเงาครับปลาขาวหวานเขื่อนครับ ไป ไปเรื่อยครับ จะน้อยพ่อต้มดอก พี่น้องเอ้ยเพิ่นถือกินหมูแดงไข่หมูแดงครับ บุดบิดบุดบิดมา โอ้ <laughs> พี่น้องครับ หากินไปเรื่อยแบบม่วนๆครับกินเบ็ดเล่นไป ฝนก็จักสิมาบ่มาดอกพี่น้องเอ้ย ที่แดงก็บ้านปุ๋ยมาเหมือนบอกกันเหมือนครับ จะมาให้เฮาบ่ง่ายบ่ฝนบ่นะ <laughs> อ๋อ ลุ้นกันไปเรื่อยพี่น้อง เอาแล้ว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 เอาเอาเอา ถ้อยบ่จมพี่น้อง มันถ้อยจมเนี่ยตึงกันเลยครับ มันบ่เนี่ยดิ มันดีล่ะ ส่วนพี่น้องมาซิดเบ็ดมื้อนะ ซิดเบ็ดปลาเข็งหน่อยครับ บ่น้อยล่ะมีตัวอย่างเงี้ยล่ะครับ ลุ้นกันพี่น้องลุ้นกันครับ ไปเรื่อยครับ หมด คือไปกินเบ็ดปะ หมุนของคนซะ ก็สิซิดไปเรื่อยแหละพี่น้อง ลุ้นกันไปเรื่อยครับ อ๋อหมดเนี่ยเดี๋ยวนี่ โอ้ยหมดเนี่ยดีพี่น้อง ยางใหม่บ่เหนียวครับ เลยแหบกินได้ ว้าว ไปเอาพี่น้องอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ ตัวปลาเข็งพี่น้อง จะต้มแซ่บด้วยครับ สีไล่แล้วสีไล่แล้ว เอา มันแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยครับ เขาห่มแล้วบ่ยากนะมันเนี่ย บ่มีห่มหรอกครับบ่หันบ่มีห่มพี่น้อง บีบให้คำพอดีจังซี่ล่ะพี่น้อง คำพอดีครับ เอาตอดแล้วพี่น้องตอดแล้ว มาเด้อพี่น้องเอ้ย ติดเป็นไปเก่งหน่อยเหมือนกันครับ พอได้กินอยู่ดอก ตอดแล้วพี่น้อง พร้อมงามแล้วตัวน้องตัวปลากันเลยครับ หมดเนี้ยเหรอวะเมียนดีแหละพี่น้อง เอาไปเรื่อยครับ <laughs> รุดจ่อยพี่น้อง จะใส่มาร้อยซ้อ ถ้อยเบิ่นนะครับ เนี่ยละ อู้สวบถ้อยพี่น้อง <laughs> โอ้ คือมาสวบเบ็ดมันคือมาสวบถ้อย จังซี่ดิปลาสวบถ้อยพี่น้อง กินเงียบบ่ทันได้บู อีกแล้วโอ้ย <laughs> ถ้อยหมดแป๊บๆครับ เอาลุ้นกันไปครับ เดี๋ยวแต่มันจะมาสวบไฟครับ นั่น แล้ว มันเงียบมาแล้วจ้ะนี่ โอ้ <laughs> ปลาหน่อยดึงครับ อุ้ยอีกแล้วพี่น้อง โอ้เพียงใดวะ มันจะได้กินคักติคือยังดึงมันขึ้นก่อน มันหากินคักๆก่อนพี่น้องยังมันดึงครับ สองเทียแล้วไปเฝ้าไหม นั่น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 โอ้ โอ้ ฮะมันจะเป็นของเขาเหรอพี่น้องเอ้ย วัน ไปลุ้นกันไปครับ บาทได้กับบาทหนึ่งละ เอาอีกแล้วพี่น้อง นั่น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  <laughs> โอ้นี่พี่น้องเอ้ยครับ ไงเลยครับ ไปเรื่อยพี่น้องไปเรื่อย อย่าใส่ของกันนะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นกันไปเรื่อยพี่น้อง ถ้อยสีชมพูหมดแล้วครับ แต่เบิ่งมันจะดึงซอยกัน ดูน้ำกันไปเรื่อยครับ นั่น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  <laughs> มันหมดแง่แล้วจีพี่น้องเอ้ย ย่านคืออยู่ครับ แม่นอีหลี เอาอีกเงี้ยกันนะ บุญไปเรื่อยครับ ชีวิตของคนอีสานมันเฮาหาอยู่หากินแบบนี้แหละพี่น้อง เอาแล้วเออโอ้ <laughs> โอ้ยหลุดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปจมมับๆเลยครับ ฮะ ดุนไปเรื่อยพี่น้องดุนไปเรื่อย มาเด้อมาเด้อ รุ่นเป็นน้ำกันครับ สิไปเค็งหน่อยมือเนี่ย เขาห่มเราสำบายแล้วพี่น้องบ่ฮ้อนแดดคือว่าหันครับ ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องนะ ติดไปมันกันเรื่อยๆแล้วครับ ไปเรื่อยครับ ปุ่น มาพี่ปุ่น ถอดมาอยู่พี่น้อง มันหมดแยกแล้วทีนี้บ่น <laughs> หมดแยกแล้วมั้ง อ๋อไม่ได้ดีแล้วครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย สิเบ็ดกันมวนๆมื้อเนี่ย <laughs> มวนผู้เดียวนี่ละ พี่น้องก็มวนเป็นหมู่ครับ เวลาปลาดึงเบ็ดนี่โบ้ยเป็นตะมันเลยแต่เลยพี่น้อง ถ้อยหล่มป๊อดหล่มป๊อดลงไปครับ ฮะ เมื่ออีกพี่น้องรุดไปอีกครับนั่นๆๆๆนี่บ่นั่นๆๆๆ เนี่ยบนเหนียวมันดึงเข้าเดือมันก็หลุดครับ ก็ไปกินได้ ถ้ามันอิ่มแล้วมันสิบ่มาอีกเด้อพี่น้องนะครับตัวอื่นสิมาเลยครับ ส่วนมากมันสิอิ่มบ่เป็นดอกพี่น้อง มันหมดเหนียวสิฮะนี่ หมดอีหลีล่ะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วหมดอีกแล้วซะ โอ้ยดึงไปได้หมดมาแล้วพี่น้อง ไม่ได้ดี อึ๊บนาน <laughs> เนาะ โอ้ตัวปลาครับ ที่หาได้แล้วพี่น้อง ไปเรื่อยครับไปเรื่อย สิเบ็ดสิเบ็ดไปสิเบ็ดมาพี่น้อง โอ้ยเบิ่งไหนเนาะ บ่ล่ะ อยู่ไกลคนไว้พี่น้องเออ มีน้ำบ่วะ อ๋อปล่อยนี่ละ คือเบ็ดหาปลาเฮาครับ อันนี้มันจะมาขอเนี่ยน้ำเพิ่นนี่เนาะ ขอน้ำเพิ่นนี่แหละครับ เหี่ยวจังหน่อยครับพอได้เป็นเนี่ย ลุ่นเบ็ดไปเลยพี่น้อง นั่น นั่น <laughs> เอ้ารถจอย นี่มันมาไหนพี่น้อง เอา โอ้ยกินเบิ้ลเต็มที่ครับ ไป ไปเรื่อยพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วไปได้พ่อต้มแล้วครับ เอาเบ็ดของงาใหม่ตั้งเครื่องหัวแล้วฮะเนี่ย ไปลงไปเรื่อยครับ ไปลงกันไปเรื่อยพี่น้อง ปวดถึงมามัดมันครับปวดปวด วันนี้มาเลยพี่น้อง มาที่นี่แหละครับ ไปเรื่อยนะพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยครับปวดปวดปวดดึงอีกแล้วพี่น้อง เอา ดึงมาได้เงี้ยมัดมันแล้วครับ นั่นมันได้หลีเหรอ โอ้เอา เพิ่งไปเลยครับ พี่น้อง ถึงมาปื้อเขาเหรอครับ นั่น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  หมดเนี่ยอีกแล้วนาน ครับพี่น้องก็สิซิดไปเรื่อยแล้วพี่น้องเด้อครับจังว่าเบิ่งกันครับ เลยมาเราหาหกตัวแล้วครับ เบิ่งไปเรื่อยว่าเขาติหมาน้ำมันพี่น้องครับแต่มาเบิ่ง บัดนี้เขาหมดครับ ก็สิซิดไปเรื่อยล่ะพี่น้องซิดจนพออยู่พอกินหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องซิดไปติมากก็เงี้ยหมดแล้วล่ะครับ แล้วพี่น้องก็เบิ่งว่าได้หน่อยได้หลายได้ตัวครับ ไปเบิ่งน้ำกัน เบิ่งครับ ของหมาหน่อยเฮานี่ล่ะ ปลาเข็งตัวเมียงามครับ สี่หาตัวครับ พอได้อยู่ได้กินหรอพี่น้อง ถือปันให้แม่ ให้แม่ได้กินน้ำครับ แม่ของพุ่นละ ของหน้าพุ่นละครับว่า ไปหามาเพราะอะไรไป อยู่เฮ็ดกินได้ปะนะแต่ว่าครับ กับมันมาแต่มีหรอพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณ พี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ขอ กำลังแรงใจจากพี่น้องคือเก่านะครับ กดให้ทางช่องหากินถิ่นฐานเฮา ให้ดังๆคือเพิ่นแหน่ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ ฝากพี่น้องไว้แต่นี้ก็เนาะพี่น้องเนาะมื้อต่อไปกันไหมครับ สวัสดีครับ